มีประโยชน์กับคนที่ฟังภาษาเดียวกันรู้เรื่อง ส่วนผู้ที่ฟังภาษาไม่รู้เรื่องก็ ไม่มีประโยชน์ ถึงแม้ว่าธรรมะจะดีจะเลิศแค่ไหน แต่ ผู้รับไม่สามารถเข้าใจได้ก็ไร้ประโยชน์ เช่นเดียวกัน จะมีพระอรหันต์มากแค่ไหนก็ตาม แต่พระอรหัตผลทั้งหลายไม่สามารถสื่อสารให้ผู้รับฟังเข้าใจได้ก็ไร้ประโยชน์ เป็นเช่นนั้น เพราะธรรมชาติของ สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ย เขาไม่สามารถยัง เข้าถึง ธรรมชาติ ที่เขามีอยู่แล้วได้ด้วยตัวเขาเอง จำเป็นจะต้อง อาศัย ท่านผู้รู้ ถ่ายทอดให้ เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้รู้ทั้งหลายเรียกว่าผู้ที่รู้แจ้งในธรรมทั้งหลาย จำเป็นจะต้อง สื่อสอนด้วย ภาษา ที่เข้าใจได้ง่าย ถ้าใช้ภาษาที่เข้าใจได้ยาก สัตว์โลกก็เข้าใจไม่ได้ นี่คือโลกสมมุติ เป็นโลกที่อวิชชาสร้างขึ้นมา เมื่ออวิชชาได้สร้างระบบเหล่านี้ขึ้นมาแล้ว จึงเป็นเหตุปัจจัยให้ องค์ความรู้แห่งปัญญา ไม่สามารถแทงทะลวงเข้าไปในจิต ของสัตว์โลกได้ ไม่ว่า จะสื่อสอนด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่มีอวิชชาครองอยู่ทั้งสิ้น ครอบอยู่ทั้งสิ้น อุปมา เหมือนกับว่า สามแดนโลกธาตุนี้ เป็นกรงขัง ของดวงจิตที่โง่เขลา กรงขังนี้เป็นกรงขังแห่งอวิชชา ที่ อวิชชาความไม่รู้เนี่ยเขาได้สร้างระบบนี้ขึ้นมา อวิชชาเขาสร้างระบบกรงขังนี้ขึ้นมายังไง ทำไมจิตของพวกเราทั้งหลายถึงต้องติดอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ เวียนว่ายตายเกิดไปสุคติบ้าง แล้วก็ลงมาทุกขติบ้าง แล้วก็ดีขึ้นไป สุคติบ้างแล้วก็ดีลงมาทุกขติบ้างกลับไปกลับมาเวียนอยู่อย่างนี้เป็นวัฏวน แห่งสุคติทุกขติ คือหลงไปเสวยอารมณ์สุขเสวยอารมณ์ทุกข์เสวยอารมณ์เฉยๆเปลี่ยนแปรไปอย่างนี้ตลอดกาลตลอดสมัยไม่มีวันที่จะพ้นจากระบบแห่งอวิชชานี้ได้ มีน้อยคนเหลือเกินที่จะ ตั้งความปรารถนาเพื่อจะพ้นออกจากระบบนี้ มีน้อยคนมาก อุปมา เหมือนขนของโค ขนของโคนี่คือดวงจิต ของสัตว์โลก ที่ไม่ปรารถนาที่จะพ้นเลย ส่วนเขาของโคมีเพียงสองเขา นี่คือ สัตว์โลกที่หาวิธีเพื่อจะพ้นออกจากวัฏสงสารนี้ และก็พ้นได้ ทำไม เขาถึงพ้นได้ พวกเราอย่างตรงนี้กันได้ไหม ทำไม ดวงจิตของสัตว์โลกทั้งหลาย ซึ่งมีมากมายมหาศาลไม่ได้ปรารถนาที่จะพ้นออกจากวัฏสงสารนี้เลย เมื่อเขาไม่ได้ปรารถนาเขาก็ไม่หาวิธีที่จะพ้น ถึงแม้จะมีวิธีที่จะพ้นอยู่ต่อหน้าเขาก็ไม่ใส่ใจ เพราะเขาไม่ได้สนใจเรื่องจะพ้น นี่คือวิถีแห่งอวิชชา เป็นวิถีแห่งความไม่รู้ของสัตว์โลก อุปมาเหมือน มีเพชรพลอยกองอยู่ต่อหน้า ไก่ก็จะเขี่ยเพชรพลอยนั้นทิ้งเพื่อจะหาหนอนหาไส้เดือน ไว้กิน เขาไม่ได้สนใจเพชรพลอยที่อยู่ต่อหน้าหรอก จะมีมากแค่ไหนเขาก็ไม่สนใจเพราะเขาต้องการแค่ หาอยู่หากิน เขาต้องการแค่นั้น อวิชชาเป็นอย่างนี้แหละ เขาสร้างกรงขังสร้างรูปแบบสร้างความเข้าใจแบบผิดๆแบบหลง แบบไม่รู้ครอบพวกเราอยู่ ทุกขณะทุกวินาที ตั้งแต่ตื่นยันหลับตั้งแต่เกิดยันตายตายไปแล้วก็ไปติดอยู่ในความไม่รู้ เกิดมาใหม่ก็มาติดอยู่ในความไม่รู้ จะไปเป็นอะไรก็แล้วแต่ในกายหยาบกายละเอียด สุคติทุคติ ก็ล้วนแล้วอยู่ในกรงขังแห่งอวิชชาความไม่รู้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแล้วพระพุทธเจ้าถึงได้เปรียบว่า สัตว์โลกอุปมาเหมือนขนของโค เป็นผู้ที่มืดบอดเป็นผู้ที่หลงติดหลงยึด <coughs> พวกเราต้องเข้าใจก่อนว่าพวกเราทั้งหลายส่วนใหญ่เลย 99% จริงๆมันมากกว่า 99% นะ ขอตีเป็นว่า 99.99% พวกเราทั้งหลายหรือสัตว์โลกทั้งหลายหรือดวงจิตทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่ เป็นผู้ที่ไม่ปรารถนาจะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ปรารถนาไม่สนใจไม่แยแสด้วย ถึงแม้จะมีผู้มีปัญญามาบอกมาสอนเขาก็ไม่ใส่ใจไม่ได้สนใจ นี่คือ ธรรมชาติธรรมดาของอวิชชาที่ครองหัวใจพวกเราทั้งหลาย มีเพียงสองเขา มีเพียง สองเขาของโคเท่านั้น ที่ปรารถนาที่จะพ้นจากวัฏทุกข์วัฏสงสาร พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด มีเพียงสองเขา มีเพียง 0.0001% เท่านั้น ที่ปรารถนา ที่จะพ้น คำถามมีอยู่ว่าทำไมผู้ที่ปรารถนาที่จะพ้นเขาถึงพ้นได้ คำตอบก็อยู่ที่จิตนั่นแหละ เมื่อจิตของพวกเราตั้งความปรารถนา และก็ทำตามสัจจะที่ตัวเองได้ตั้งนั้น ด้วยพลานุภาพของจิต เพราะธรรมชาติของจิตของพวกเรานี่เป็นธรรมชาติที่มีพลานุภาพมาก ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มโนบุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา ก่อนจะมีทุกสรรพสิ่ง จิตของพวกเราหรือใจของพวกเรานี่มีมาเรียบร้อยแล้ว ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ด้วยใจด้วยจิต อันเดียวกันนะไม่ต้องไปแยก ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจของพวกเรานี่แหละ เมื่อพวกเราตั้งใจว่าเราจะบรรลุธรรมให้ได้ เราจะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดให้ได้ เราจะแจ้งในธรรมหมดสิ้นสงสัยในคำสอนพระพุทธเจ้าให้ได้ เมื่อพวกเราตั้งสัจจะปรารถนา ตั้งใจว่าจะบรรลุธรรมพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากทุกข์ให้ได้แล้วเนี่ย ใจของพวกเรามันก็แน่วแน่อยู่กับเป้าหมายนี้ เมื่อแน่วแน่แล้ว เขาก็จะเพียรที่จะทำตามเป้าหมายนี้ และผลก็คือสำเร็จตามเป้าหมาย มันง่ายๆแค่นี้เลย จึงเป็นเหตุให้ผู้บรรลุธรรมมีน้อยเหลือเกิน ผู้ที่เข้าใจแก่นธรรมมีน้อยเหลือเกิน นอกนั้นก็ท่องตามตำรา จำอย่างเดียว ตำราว่าไงก็จำ จำ จำ ปฏิบัติธรรมเพื่อมาจำ ใครจำเก่งคนนั้นชนะ
ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์และอาการรู้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จัก ให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิด นึก อารมณ์ และอาการรู้ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ